อย่างในตัวของ Debt Ceiling เนี่ยเรามองว่าน่าจะผ่านได้นะครับ เพราะว่าท่าทีค่อนข้างจะรอมชอมกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำของทางสวก็คือคุณแมคคาร์ธีเนี่ยก็ดูจะโอเคขึ้นยืนยันนะครับว่าไม่น่าจะมีการ default นะครับก็คือคุณเยเลนเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคำนวณแล้วว่าเงินที่เหลือใช้เนี่ยจริงๆก็เหลืออยู่ประมาณสัก หกหมื่น กว่าล้านเหรียญในช่วง สอง สัปดาห์ประมาณสัก สอง สัปดาห์ได้นะครับข้างหน้าเนี่ยน่าจะเพียงพอจนถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนแต่จะเห็นได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจริงๆก็อยู่ประมาณสักแสนนิดๆนะแค่สัปดาห์เดียวเนี่ยลงหายไปเกือบครึ่งเหมือนกันนะก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยจะจะเพียงพอไหมเพราะว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณน่าจะใช้เงินประมาณสัก สี่หมื่น กว่าล้านวันนี้เหลือ หกหมื่น กว่าเองแต่เขาคงถ้าเกิดเขาคำนวณมาแล้วว่าพอก็พอ
อืม
คราวนี้พอเงินเหลือน้อยมันก็จะยิ่งเป็นตัวกดดันมากขึ้นนะครับแล้วก็คุณไบเดนเองเนี่ยก็พยายามแหละเขาคงพยายามที่จะต้องผ่านให้ได้นะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเผชิญกับเรื่องของทั้งดอกเบี้ยแพงนะครับแล้วก็ความเสี่ยงทางด้าน recession ที่รออยู่ซึ่งมันเป็นผลพวงจากเรื่องของการชะลอตัวของเงินเฟ้อโดยการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วพอมันมีภาพนี้ดักอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เนี่ยแล้วทำให้ตัวของ Debt ceiling มีผลเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินที่เราเรียกกันว่า government shutdown เนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการจ่ายคืนหนี้ด้วยที่ default เนี่ยมันจะทำให้ตัวของ ซี ดี เอส ซึ่งเป็นค่าชดเชยความเสี่ยงในการป้องกันความเสี่ยงตราสารหนี้ของสหรัฐเนี่ยเร่งตัวขึ้นนั่นก็แปลว่าตราสารหนี้ของสหรัฐโดยภาพรวมเนี่ยยิวจะปรับตัวเพิ่มขึ้นพอยิวขึ้นเนี่ยมันก็จะไปกระแทกกับพวกสถาบันการเงินไซส์กลางไซส์เล็กอะครับที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาแย่อยู่แล้วแต่พอเฟดขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยไปขาดทุนจากตราสารหนี้ที่เขาถือแล้วการที่ขาดทุนมากๆคนก็กังวลกับฐานทุนก็เร่งไปถอนเงินเขาก็ยิ่งต้องขายตราสารหนี้ออกไปแบบไร้ราคามันก็เกิดแบบกรณีแบบพวกจะเป็น Silicon Valley Bank หรือว่า First Republic อะไรพวกเนี้ยก็มาจากภาพเรื่องของดอกเบี้ยที่มันขึ้นแรงทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณไบเดนเองก็ไม่อยากให้จะไปซ้ำเติมตรงนั้นก็ผ่านได้แต่ถามว่าจะผ่านได้ในวันนี้วันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าไหมผมคิดว่ายังนะเพราะว่าเขาก็ยังมีเวลาที่จะพูดคุยกันอยู่ซึ่งมันเป็นเรื่องของการต่อรองกันจริงๆครับต่อรองอันที่หนึ่งก็คือตอนนี้สภาของสหรัฐค่อนข้างจะ balance นะสภาล่างเป็นของเดโมแครตสภาบนเป็นของริพับลิกันนะครับการต่อรองนี้มันจะมีผลทางการเมืองต่อการเลือกตั้งในปีหน้าก็คือวันที่ห้าพฤศจิกายนปีหน้านะครับย้ำอีกทีว่าปีหน้านะซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยมันก็เป็นการช่วงชิงกันแล้วว่าใครต่อรองได้มากกว่านั่นก็แปลว่าหนึ่งก็คือความเชื่อมั่นด้านหนึ่งว่ามันเริ่มเทมาทางนี้มากขึ้นอย่างเช่นริพับลิกันเขาบอกว่าเขาต่อรองไปอย่างนี้นะคุณไบเดนยอมถอยเยอะกว่านั่นแปลว่าบทบาทในสภาของริพับลิกันเริ่มเยอะขึ้นซึ่งมันก็จะมีผลกับความคิดของคนเหมือนกันนะว่าเอ๊ะหรือว่าริพับลิกันจะต้องมาแล้วในครั้งหน้าเพราะว่าเขามีบทบาทในการกดดันสภามากขึ้นอย่างเงี้ยนี่แหละมันมันก็จะเป็นภาพภาพแบบนั้นครับมันก็เลยยังต้องต่อรองกันจนถึงหยดสุดท้ายเลยเพราะมันจะมีผลในเรื่องของการเมืองเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าก็ประเด็นนี้จะเป็นปัจจัยที่สร้างความผันผวนได้
อืม